คณะกรรมการก็ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมีทิศทางค่อยๆปรับดีขึ้นนะครับ แม้จะยังมีความเสี่ยงอยู่มาก โดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งขยายตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับจากการบริโภคภาคเอกชน ขณะที่ผลกระทบจากการปิดการดำเนินงานของหน่วยราชการบางส่วนของรัฐบาลเนี่ยก็คาดว่าจะมีผลจำกัดนะครับผลกระทบจำกัด แต่การเจรจาปรับเพดานหนี้สาธารณะเนี่ยจะเป็นความเสี่ยงที่สำคัญที่อาจกระทบเสถียรภาพภาวะเศรษฐกิจและการเงินโลกในระยะข้างหน้าได้ เศรษฐกิจกลุ่มประเทศยูโรเริ่มเห็นการฟื้นตัวในหลายประเทศและความเชื่อมั่นก็ปรับดีขึ้น ด้านเศรษฐกิจจีนก็มีการฟื้นตัวนะครับทั้งในภาคการส่งออกการผลิตและการลงทุน เช่นเดียวกับเศรษฐกิจเอเชียเหนือที่ปรับดีขึ้นจากการส่งออกที่เริ่มฟื้นตัว อย่างไรก็ดีเศรษฐกิจอาเซียนมีแรงกระตุ้นภายในประเทศที่ชะลอลงนะครับประกอบกับเสถียรภาพด้านต่างประเทศนะครับในบางประเทศเนี่ยก็เริ่มมีความเสี่ยงสูงขึ้น ทำให้อาจได้รับผลกระทบจากภาวะการเงินโลกที่ยังมีแนวโน้มผันผวนอยู่ ซึ่งก็เป็นผลมาจากความไม่ชัดเจนของการทยอยปรับลด วงเงินการทำธุรกรรม คิว อี ของสหรัฐนะครับรวมทั้งเรื่องปัญหาหนี้สาธารณะ หนี้สาธารณะ ของสหรัฐเองด้วย ทางด้านเศรษฐกิจไทยมีอัตราการขยายตัว ช้ากว่าที่คาดไว้เดิมนะครับแต่ก็เริ่มทรงตัว แล้วก็เห็นสัญญาณปรับดีขึ้นในบางภาค โดยการส่งออกก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวตามเศรษฐกิจโลกที่ปรับดีขึ้น ขณะที่การบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนทรงตัว ในระยะต่อไปคาดว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวอย่างช้าๆ ภายใต้ภาวะการเงินในปัจจุบันที่ยังผ่อนปรน แต่ยังคงมีความเสี่ยงสำคัญจากความไม่แน่นอนในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก ประกอบกับความล่าช้าในการเบิกจ่าย โครงการลงทุนของภาครัฐ สำหรับอัตราเงินเฟ้อชะลอลงตามต้นทุนการผลิตโดยรวมที่ทรงตัวในระดับต่ำนะครับและก็ตามอุปสงค์ในประเทศ ในขณะที่อัตราการเพิ่มของหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็เริ่มชะลอลงบ้าง คณะกรรมการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มทรงตัวและมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างช้าๆ ขณะที่นโยบายการคลัง แม้จะมีความล่าช้าออกไปบ้างแต่ก็ยังมีบทบาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ การดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายในปัจจุบันจึงยังมีความเหมาะสมในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้ภาวะเศรษฐกิจและการเงินของโลกที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง คณะกรรมการจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี ในการประชุมครั้งนี้กรรมการหนึ่งท่านลาการประชุม จบการแถลงข่าวครับ คำถามครับ